อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด จังหวะที่คำว่า มาร หายไปและประตูเปิดออก ทะเลลาวาด้านล่างเริ่มหมุนวนอย่างรุนแรง ระเบิดเสียงร้องอู้อี้ดังออกมาจากลาวา จากนั้นตุ้มลาวาพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ราวกับมีพลังอันรุนแรงผลักลาวาขึ้นไป ภูเขาไฟเกิดการระเบิด อุณหภูมิพุ่งสูงขึ้นมากกว่าครั้งก่อนหลายเท่าตัว แม้กระทั่งก้อนหินรอบด้านยังเกิดการแตกร้าว ก่อนที่มันจะทันได้ตกลงมา พลันเปลี่ยนกลายเป็นควันสีดำและผลักขึ้นไป วินาทีนี้หากมองจากด้านนอกภูเขาไฟจะเห็นภูเขาไฟสั่นเทา และมีควันสีดำโผล่ออกมารุนแรงหลายเท่า พุ่งขึ้นสู่อากาศราวกับต้องการจะปกคลุมทั้งน่านฟ้า ขณะที่ควันสีดำแพร่กระจายออกไปมามันจึงปกคลุมท้องฟ้าในเสี้ยววินาที ไม่ให้แสงอันใดเล็ดลอดผ่านเข้าไป มีแต่แสงจากลาวาระหว่างรอยร้าวบนพื้นเท่านั้นที่เรืองรองส่องสว่าง ยามที่ประตูปราสาทเปิดขึ้นเป้ยหลัวพุ่งเข้าไปข้างในขณะที่ลาวาพุ่งสูงขึ้น คนอื่นๆได้สติและติดตามเขาไป ทว่าความเร็วของคนอื่นช้ากว่าเล็กน้อย ลาวามหือมาพุ่งขึ้น หากแค่นี้คงไม่พอให้เหล่าเซียนหวาดกลัว แต่เมื่อลาวาผ่านพวกเขาไปแขนยักษ์ข้างหนึ่งยื่นออกมาหมายจะคว้าหญิงสาวคนสวยเอาไว้ นางอุทานและต้องการหลบเลี่ยงแต่ช้าเกิน ถูกห่อหุ้มด้วยเปลวเพลิงในเสี้ยววินาทีและถูกดึงเข้าไปในลาวา เหตุการณ์ฉับพลันนี้ทำให้จิตใจทุกคนรอบด้านตกตะลึง แต่นี้ยังไม่จบแค่นั้น เสียงร้องคำรามดังออกมาจากในลาวาและดังสะท้อนไปรอบๆดุจคลื่นกระแทก ก้อนหินข้างเพียงแตกสลายมากกว่าเดิม โลงศพสีแดงแกมม่วงโผล่ออกมาจากลาวาอันเร่าร้อนพร้อมกับเสียงคำรามรุนแรงมากขึ้น หวังเว่ยและฮู่จวนสีหน้าเปลี่ยนไปทันที เห็นได้ชัดว่าทั้งสองรู้จักโลงศพนี้และต่างก็สร้างผนึกร่วมกันโดยไม่ลังเล ทั้งคู่ร่างโปร่งแสงและผ่านทุกคนพุ่งเข้าไปในปราสาท เมื่อเข้าไปในปราสาทโลงศพพังทลายและแตกสลายเป็นเศษเล็กเศษน้อยตกลงใส่ทุกคน ขณะเดียวกันชายชราชุดแดงคนหนึ่งเดินออกมาจากโลงศพ เขาไม่มีพลังชีวิตและเต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งความตาย ยามที่ปรากฏตัวพลันพุ่งเข้าใส่ทุกคน เทียนหยุนดวงตาส่องสว่างอ้าปากราวกับกำลังพูดอะไรบางอย่าง จากนั้นชายชราชุดแดงหยุดชะงัก เทียนหยุนใช้โอกาสนี้โบกสะบัดแขนและพุ่งตัวเข้าไปในปราสาท วินาทีนั้นร่างชายชราชุดแดงแตกสลายและเกิดเสียงคำรามดังออกมาจากภายใน จากนั้นปรากฏทะเลเพลิงและเปลี่ยนกลายเป็นมังกรอัคคีพยายามกลืนกินทุกคน สตรีชุดชมพูพุ่งเข้าหาปราสาทด้วยสีหน้าซีดเผือด ทว่าก่อนที่นางจะเข้าไปได้ร่างกายเปลี่ยนเป็นลำแสงและถูกมังกรอัคคีสูดเข้าไป หวังหลินเห็นทุกคนกำลังพุ่งเข้าหาปราสาทและไม่กังวลเรื่องอื่นเขาจึงออกมาจากก้อนหินและพุ่งเข้าหาปราสาทเช่นเดียวกัน ทว่าขณะที่กำลังจะได้เข้าไป ปรมาจารย์ชี้กงผู้เป็นคนเข้าปราสาทคนสุดท้ายพลันหันกลับมาจ้องหวังหลินด้วยสายตาเยือกเย็น ก่อนที่ปรมาจารย์ชี้กงจะโจมตีได้มังกรอัคคีก็มาถึงมันลำตัวใหญ่มากจนกลืนกินได้ทั้งปราสาทหวังหลินรู้สึกถึงพลังดึงดูดอันทรงพลังและถูกมังกรอัคคีกลืนเข้าไปพร้อมกับปราสาท มังกรอัคคีกลืนกินทุกอย่างและจากนั้นก็พุ่งเข้าไปในลาวาพอมังกรจมดิ่งลงไป ลาวาก็เริ่มหมุนรุนแรงและรวดเร็วยิ่งขึ้นจนกระทั่งระเบิดและปกคลุมท้องฟ้า ก้อนลาวากลายเป็นเพลิงทรงกลมตกลงใส่พื้นดิน หลังทุกอย่างผ่านไปสักพักภูเขาไฟก็หยุดการระเบิดเหลือทิ้งไว้แต่เพียงควันสีดำผุดออกมา ลาวาจมลงไปด้านล่างก้นภูเขาไฟเงียบสงัดอีกครั้งแต่ตอนนี้ปราสาทหายไปแล้วณตอนนี้ในส่วนลึกที่สุดของลาวา ปราสาทซึ่งถูกมังกรอัคคีกลืนกินเข้าไปพลันปรากฏขึ้นแต่ถูกล้อมรอบด้วยลาวา แม้จะอยู่ในปราสาทแต่ก็ยังสัมผัสถึงความร้อนรุนแรงได้ หวังหลินปรากฏร่างในลาวาห่างออกไป ความร้อนจากลาวาไม่เพียงจะไม่ทำร้ายเขาแต่กลับทำให้อาการบาดเจ็บดียิ่งขึ้น ลาวาหนาแน่นและล้อมรอบหวังหลินด้วยพลังอัคคีดั้งเดิมจำนวนเกินอธิบาย รอยสักวิหกเพลิงบนร่างเรืองแสงสว่างและกระทั่งส่งเสียงวิหกร้องออกมา หวังหลินนั่งลงและค่อยๆจมลงไปใต้ลาวาเขาอยู่ห่างจากปราสาทออกไปหมื่นฟุตสองฝ่ามือสร้างผนึกพลังอัคคีดั้งเดิมเข้าสู่ร่างกายขณะที่หวังหลินดูดซับร่างเปลี่ยนไปเป็นสีแดงเวลาผ่านไปไม่รู้เท่าไหร่หวังหลินลืมตาขึ้นมา รอบด้านเงียบสงัดอย่างสิ้นเชิง ไม่เพียงแต่พลังดั้งเดิมในร่างจะไม่รั้งเอาไว้แล้วมันยังแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม หวังหลินไม่ได้จากไปในทันทีแต่บ่มเพาะต่อไป นี่เป็นโอกาสที่มีค่ามากสำหรับเขาหายากมากที่จะเจอสถานที่ที่มีพลังอัคคีดั้งเดิมจำนวนมากแบบนี้ หวังหลินหลับตาและดูดซับพลังอัคคีดั้งเดิมต่อไป ขณะที่หวังหลินดูดซับลาวาค่อยๆลดลงไป ระหว่างนี้หวังหลินตื่นขึ้นมาสามครั้ง และทั้งสามครั้งก็เป็นเพราะลาวาที่ผันผวนอย่างหนาแน่นทำให้ภูเขาไฟเกิดการประทุ ทุกครั้งที่เขาตื่นจะเฝ้าดูการระเบิดของภูเขาไปอย่างละเอียด หลังการระเบิดเสร็จสิ้นลงหวังหลินจมดิ่งตัวเองไปกับการดูดซับอีกครั้งณวันนี้หวังหลินตื่นขึ้นเป็นครั้งที่สี่แม้ลาวาจะมีพลังอัคคีดั้งเดิมอย่างไม่มีวันหมด หวังหลินก็ไม่กล้าดูดซับต่อไปอีกแล้ว ในตอนที่เขาดูดซับอยู่นั้นค่อยๆกลายเป็นหนึ่งเดียวกับลาวา และค่อยๆรู้สึกถึงจิตวิญญาณประหลาดข้างในลาวาแห่งนี้ หากเขาดูดซับมากเกินไปคงไปรบกวนจิตวิญญาณประหลาดนั้นได้ง่ายๆตามที่หวังหลินวิเคราะห์จิตวิญญาณประหลาดนั่นน่าจะเป็นมังกรอัคคีที่กลืนกินทุกอย่างเข้าไป หวังหลินขบคิดพร้อมกับค่อยๆยืนขึ้นและเดินเข้าหาปราสาทในลาวา หลังก้าวไปได้ไม่กี่ครั้งหวังหลินพลันหยุดชะงักมองเห็นฟองที่ค่อยๆเข้าไปใกล้ปราสาท หลังจากสังเกตอย่างละเอียดหวังหลินเผยสีหน้าประหลาดใจขณะเดียวกันก็มีเซียนข้างในนั้นเห็นหวังหลินข้างในฟองมีอยู่สองคนเป็นสตรีชุดชมพูและหญิงสาวคนสวยที่ถูกมังกรเพลิงกลืนกินเข้าไป นางหมดสติและทั้งร่างเรืองแสงสีแดงคล้ายใกล้ตาย ส่วนสตรีชุดชมพูเกล็ดหิมะรอบตัวหายไปแล้ว อักขระรูนเกล็ดหิมะกระพริบกลางหน้าผากปลดปล่อยพลังเย็นเพื่อให้นางมีชีวิตรอด นางเห็นหวังหลินกำลังเข้ามาใกล้สายตาประหลาดใจปนหวาดกลัว แม้จะรู้เรื่องการตื่นขึ้นของวิหกเพลิงของหวังหลิน นางไม่คิดว่าหวังหลินจะไม่ได้รับบาดเจ็บเลยในลาวานี้และเคลื่อนที่ราวกับอยู่บนพื้นดิน ไม่สงสัยว่าคนของสำนักจตุรศักดิ์สิทธิ์จะน่าหวาดกลัวเพียงนี้ดูเหมือนหลังจากวิหกเพลิงตื่นขึ้น เขาก็ได้รับภูมิต้านทานธาตุอัคคีอย่างไม่คาดคิด สตรีชุดชมพูจ้องมองหวังหลินนางติดอยู่ในลาวาเป็นเวลาหลายเดือนและไม่สามารถเคลื่อนไหวเร็วเกินไปนักโชคดีที่พบสตรีที่มาด้วยกันแต่กลับหมดสติตลอดเวลาและร่างกายยังเต็มไปด้วยเพลิงประหลาด นางไม่สามารถปลุกสตรีคนสวยได้เลยแม้จะปกป้องตนเองจากลาวาได้ด้วยสมบัติที่พี่สาวให้มา แต่การเคลื่อนที่ไปข้างหน้าช่างยากลำบาก นางใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะเจอปราสาทแต่ไม่คาดคิดว่าจะเห็นหวังหลินอยู่ที่นี่ เมื่อนางเห็นหวังหลินพลันเกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะและเคร่งเครียดขึ้นมา นางรีบควบคุมฟองให้พุ่งตรงหาปราสาท เนื่องจากเกิดเหตุการณ์เร่งฉับพลันฟองสบู่จึงไม่เสถียรและดูเหมือนจะแตกดับได้ทุกขณะ แต่นางไม่สนใจอะไรอีกแล้วและรีบเข้าใกล้ปราสาทให้เร็วที่สุด หวังหลินก้าวเข้าหาฟองสบู่ที่สตรีชุดชมพูอยู่ข้างในโดยไม่แยแสนางกระวนกระวายมากขึ้น ไม่รู้ว่าหวังหลินกำลังคิดอะไรอยู่แต่นางรู้จักหวังหลินและกลุ่มของสตรีคนสวยก็มีเรื่องบาดหมางในอดีตนางคิดว่าเขามาที่นี่เพื่อฆ่าสตรีคนข้างๆ เมื่อสตรีชุดชมพูเห็นหวังหลินอยู่ห่างไปไม่กี่ร้อยฟุตนางรีบตะโกนออกมาหวังหลิน เจ้ามีเรื่องอาฆาตแค้นกับปรมาจารย์ชี้กงเราสองคนไม่มีความแค้นอะไรกับเจ้านะตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบแปด หวังหลินข้ามผ่านช่องว่างหลายร้อยฟุตในพริบตาและมาถึงข้างฟองสบู่ จ้องมองสตรีชุดชมพูและหญิงวัยกลางคนสุดสวย สตรีชุดชมพูเผยแววตาระแวดระวังอักขระรูนเกล็ดหิมะส่องแสงสว่างนางเคร่งเครียดมากเนื่องจากไม่มีทางหยุดหวังหลินได้ สิ่งเดียวที่นางพึ่งพาได้คือรอยเกล็ดหิมะกลางหน้าผากมันคือสมบัติช่วยชีวิตที่ศิษย์พี่มอบให้ หวังหลินมองนางและส่งข้อความสัมผัสวิญญาณออกมาเจ้าคือเซียนสตรีฟ้ากระจ่างใช่ไหม สัมผัสวิญญาณผสมกับลาวาและเกิดระลอกคลื่นจนฟองสบู่รอบตัวนางสั่นสะท้านรุนแรงถูกทำลายได้ทุกขณะ นางใบหน้าซีดทันทีกัดริมฝีปากเล็กน้อยพลางส่ายศีรษะข้าไม่ใช่เซียนสตรีฟ้ากระจ่างนั่นเป็นศิษย์พี่ข้า หวังหลินชี้ใส่สตรีคนสวยด้านข้างและเอ่ยถามนางมีความสัมพันธ์อะไรกับเจ้านางเป็นผู้อาวุโสในดินแดนฟ้ากระจ่างสตรีชุดชมพูไม่กล้าเลี่ยงคำตอบหากหวังหลินทำลายฟองสบู่นี้ สตรีวัยกลางคนคงจะตกเข้าไปในลาวาทันทีซึ่งนางบาดเจ็บสาหัสจากเพลิงพิษอยู่แล้วและการลงไปในลาวาคงทำให้แย่ลงหรือกระทั่งวิญญาณแตกดับ แม้ปรมาจารย์ชี้กงจะทำร้ายเจ้าเราไม่ได้โจมตีเจ้านะเจ้าก่อนที่นางจะพูดจบ รูม่านตาหดลงและก้าวถอยอย่างรวดเร็วเกล็ดหิมะกลางหน้าผากเริ่มกระพริบ นางเห็นหวังหลินก้าวผ่านฟองสบู่ตอนที่นางกำลังพูดและยืนอยู่ตรงข้าม เก็บสมบัติเจ้ากลับไปหวังหลินเข้ามาในฟองสบู่และนั่งย่อเข่าลงอยู่ข้างสตรีวัยกลางคนที่อาการย่ำแย่ ดวงตาเผยแสงประหลาดหวังหลินไม่ถือสตรีชุดชมพูเป็นภัยคุกคาม แม้อีกฝ่ายจะมีสมบัติเกล็ดหิมะแต่ก็ไม่อยู่ในสายตาหวังหลิน เจ้ากำลังทำอะไรหัวใจเต้นรัวนางเห็นหวังหลินกำลังเอาดัชนีประทับระหว่างคิ้วผู้อาวุโสของตนเอง จึงร้องตะโกนห้ามทว่าขณะที่นางกำลังจะโจมตีหวังหลินหันกลับมาแต่ก็ชี้นิ้วใส่อย่างลวกๆหนวกหูหวังหลินใช้วิชายับยั้งสตรีชุดชมพูชะงักค้างในทันที แม้ร่างกายจะหยุดเคลื่อนไหว แต่เกล็ดหิมะรอบตัวแบ่งออกเป็นหลายชิ้นส่วนนับไม่ถ้วนก่อตัวเป็นการป้องกันหนาแน่น หวังหลินไม่ให้ความสนใจอันใดกับสตรีชุดชมพูอีกแต่วางนิ้วชี้ขวาลงกลางหน้าผากหญิงวัยกลางคน เขาใช้โอกาสที่วิญญาณของนางอ่อนแอและไม่รู้สึกตัวส่งสัมผัสวิญญาณผ่านเข้าไปในความคิดความทรงจำของหญิงวัยกลางคนผุดขึ้นในใจหวังหลินแม้ระดับบ่มเพาะของนางจะสูงกว่าหวังหลิน ไม่ว่านางจะมีชีวิตหรือตายก็ไม่สำคัญหวังหลินแค่ต้องการความทรงจำของนางความทรงจำที่เกี่ยวข้องกับดินแดนฟ้ากระจ่างเป็นข้อมูลสำคัญสำหรับหวังหลิน เหตุผลที่เขาต้องการข้อมูลนี้เนื่องมาจากต้องการรู้สาเหตุที่ทำให้เกิดความเจ็บปวด ตอนที่แพร่กระจายไปยังดินแดนฟ้ากระจ่างยามบรรลุขั้นส่องสวรรค์ระดับสูงสุดขณะที่สัมผัสวิญญาณกวาดผ่านแต่ละความทรงจำของนาง หวังหลินค่อยๆเข้าใจดินแดนฟ้ากระจ่างและสีหน้ายิ่งเคร่งเครียดทว่าไม่มีข้อมูลใดที่เขาต้องการรู้ขณะที่ค้นไปในความทรงจำร่างอีกฝ่ายก็สั่นเทาขนตาสั่นกระตุกเล็กๆใบหน้าดูมีอายุและสวยงามกลับกลายเป็นสีแดงและทำให้ใครต่อใครเกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะขณะที่หวังหลินค้นวิญญาณเห็นได้ชัดว่านางไม่สามารถระงับเพลิงพิษได้และเผยอาการปะทุขึ้นมา สตรีชุดชมพูเคร่งเครียดและมองหวังหลินด้วยสายตาเกลียดชัง แต่นางไม่แข็งแกร่งพอจะต่อต้านวิชายับยั้งของหวังหลินได้ หวังหลินพลันตื่นตะลึงเมื่อพบสิ่งที่เขากำลังมองหาในความทรงจำนางมีคนท่าทีหยิ่งยโสอยู่หนึ่งคน ร่างคนผู้นี้คือคนที่หวังหลินเห็นตอนที่กวาดความคิดผ่านดินแดนฟ้ากระจ่างมู่ปิงเหมยเซียนสตรีฟ้ากระจ่างหวังหลินเลื่อนนิ้วขึ้นไปด้วยใบหน้าซับซ้อน สตรีวัยกลางคนเคารพเซียนสตรีฟ้ากระจ่างอย่างมากแต่ไม่ได้รู้อะไรมากนัก นางแค่รู้ว่าเซียนสตรีบ่มเพาะวิถีฝึกฝนอันประหลาด เมื่อสำเร็จจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนฟ้ากระจ่างโชคร้ายยิ่งดูเหมือนวิธีนี้จะบรรลุสมบูรณ์ได้ยากอย่างมากนอกจากเซียนสตรีรุ่นแรกแล้วไม่มีใครสำเร็จอีกทว่าดูเหมือนมู่ปิงเหมยซึ่งเป็นรุ่นที่เจ็ดจะบรรลุความสำเร็จได้ส่วนหนึ่ง หลิวเหมยมู่ปิงเหมยหวังหลินรู้สึกเจ็บปวดจากจิตใจ รู้สึกกระทั่งว่าหวังผิงซึ่งอยู่ในลูกปัดฝืนลิขิตฟ้ากำลังแสดงอาการตื่นขึ้นมาจากความผันผวนในจิตใจ พอคิดถึงหวังผิงหวังหลินรู้สึกเหมือนหัวใจถูกมีดบาดหวังผิงมีความต้องการอยู่หนึ่งอย่างมาตลอดแต่เขาเอ่ยขึ้นมาเพียงครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้น หลังจากไม่ได้รับคำตอบก็ไม่เคยเอ่ยถึงอีกเลย สิ่งที่เขาต้องการก็คือเห็นแม่ตัวเองสักครั้งหวังหลินยืนขึ้นพลางขบคิดและมองสตรีชุดชมพูจากความทรงจำของหญิงวัยกลางคน หวังหลินรู้ว่าสตรีคนนี้คือน้องสาวของหลิวเหมยและนางบ่มเพาะฝึกฝนวิถีเดียวกันความสัมพันธ์กับสตรีวัยกลางคนจึงไม่ธรรมดา สตรีวัยกลางคนเฝ้าดูสตรีชุดชมพูคนนี้เติบโตขึ้นก่อนที่จะได้เป็นน้องสาวของหลิวเหมยเสียอีกหวังหลินแววตาเย็นชาและเอ่ยเยือกเย็นหากข้าไม่ช่วยนางนางจะต้องตายภายในสิบห้านาทีแน่นอน ร่างสตรีวัยกลางคนกลายเป็นสีแดงกุหลาบไปแล้วสีแดงแบบนี้คือสีแดงแห่งความตาย เหงื่อจำนวนมากออกมาจากร่างกายนางแต่พริบตาเดียวมันก็กลายเป็นไอสีขาว หากเป็นเช่นนี้ต่อไปคงใช้เวลาไม่นานก็จะกลายเป็นมัมมี่และวิญญาณดั้งเดิมถูกทำลาย แม้หวังหลินไม่ค้นความทรงจำนางก็คงอยู่ได้ไม่นานอาจจะนานขึ้นอีกนิดแต่ผลลัพธ์ก็คงเหมือนกัน เราตกลงกันได้ข้าช่วยเจ้าพาเจ้าทั้งสองเข้าไปในปราสาทและเข้าสู่ชั้นที่แปด พอกลับมาเจ้าจะต้องให้ข้าค้นความทรงจำเจ้า หวังหลินเอ่ยเสียงสงบนิ่งและให้นางเลือกหากนางตกลงก็คงดีแต่หากไม่หวังหลินก็จะโจมตีในทันที สตรีชุดชมพูเผยรอยยิ้มขมขื่นนางมองเห็นความแน่วแน่ในคำพูดหวังหลิน นางเป็นคนฉลาดจึงรู้ว่าหวังหลินต้องการค้นความทรงจำเพื่อหาอะไรบางอย่าง หลังจากสังเกตนางจึงรู้ว่าเขากำลังค้นหาบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับศิษย์พี่นาง แม้นางไม่ยอมรับมันก็คงไร้ค่าอยู่ดี นางตกลงและล้มเลิกการต่อต้าน หวังหลินไม่พูดอะไรอีกแต่โบกสะบัดแขนเสื้อพาสองสตรีไปด้วยและก้าวตรงออกไปนอกฟองสบู่ จากนั้นพุ่งไปข้างหน้า ในไม่นานก็เข้ามาใกล้ปราสาทและเข้าไป หวังหลินใช้ฝ่ามือขวาสร้างผนึกและชี้ออกทำให้ลาวาทั้งหมดไหลออกไปจากปราสาท เมื่อไม่มีลาวาแล้วประตูจึงปิดลงในทันที แม้ข้างในจะไม่มีลาวาอีกแต่มันก็ยังร้อนระอุหวังหลินโบกแขนเสื้อพาสองสาวร่อนลงด้านข้างแขนขวายื่นออกไปและร่างสตรีวัยกลางคนลอยเข้ามาหาหวังหลินจี้จุดใส่นางไปหลายจุด ไม่สนว่านางเป็นสตรีอันใดเลยทุกครั้งที่แตะส่วนร่างกายอีกฝ่ายใบหน้าจะแดงระเรื่อขึ้นเล็กน้อยผ่านไปเจ็ดนาทีร่างกายจึงเป็นสีแดงล้วนหวังหลินวางแขนขวาลงบนหน้าผากนางพลังดึงดูดผุดออกมาจากแขนเพลิงพิษทั้งหมดในร่างเข้าสู่แขนหวังหลิน ร่างกายนางค่อยๆกลับคืนสู่ปกติทว่านางอ่อนแอยิ่งและตกลงไปด้านข้าง ตอนนี้ถึงตาเจ้าแล้วหวังหลินมองสตรีชุดชมพู สตรีชุดชมพูกัดริมฝีปากเล็กน้อยและนั่งลงนางชี้ระหว่างคิ้วเกล็ดหิมะรอบตัวค่อยๆหายไป นางหลับตาและนั่งนิ่งไม่ไหวติง หวังหลินไม่ได้มีความคิดอื่นมันคือการแลกเปลี่ยนเท่านั้นแขนขวาชี้ใส่กลางหน้าผากอีกฝ่ายส่งสัมผัสวิญญาณออกไปค้นหาในความทรงจำ ร่างกายนางสั่นเทาแต่กัดฟันแน่นแม้การค้นความทรงจำจะเป็นอันตรายแต่หวังหลินไม่ได้ใจร้ายจนเกินไป ตราบใดที่นางไม่ต่อต้านเขาก็จะไม่ใช้กำลังท้ายที่สุดมันก็ขึ้นอยู่กับว่านางจะต่อต้านหรือไม่เท่านั้นเอง ขณะที่ค้นความทรงจำเขาค่อยๆเข้าใจเรื่องราวของมู่ปิงเหมยมากขึ้นผ่านไปสักพักหวังหลินก็ถอนแขนขวา ใบหน้าซับซ้อนยิ่งกว่าเดิมเต่าวิญญาณสวรรค์เป็นการหลอกเต่าแห่งสวรรค์ว่ามีวิญญาณและบ่มเพาะเต่านี้ด้วยร่างอวตารนับไม่ถ้วน หลังผ่านประสบการณ์มากมายบ่มเพาะวิถีเซียนที่แตกต่างจำนวนมากและรักษาจิตใจดั้งเดิมเอาไว้เพื่อให้ได้เขตแดนจำนวนมหาศาลท้ายที่สุดร่างอวตารทั้งหมดจะเป็นปึกแผ่นเพื่อทำให้เต่าวิญญาณสวรรค์เสร็จสมบูรณ์เต่าวิญญาณสวรรค์คือวิถีฝึกฝนอันสูงสุดของดินแดนฟ้ากระจ่างมีแต่เซียนสตรีรุ่นแรกเท่านั้นที่บ่มเพาะจนสำเร็จชนรุ่นหลังทั้งหมดล้มเหลวเพราะสูญเสียจิตใจดั้งเดิมและตายลงไป มู่ปิงเหมยเป็นเซียนสตรีรุ่นที่เจ็ดนางค้นพบวิธีลัดในการใช้เขตแดนไร้ปราณีของตนเองอย่างไม่คาดคิดพอร่างอวตารถูกสร้างขึ้นจากการบ่มเพาะเต่าวิญญาณสวรรค์ นางไม่ยอมให้มันเก็บความทรงจำของตนแต่กลับส่งร่างอวตารให้ไปเอาตัวรอดด้วยตนเอง ซึ่งทำให้ร่างอวตารสร้างจิตสำนึกขึ้นมาใหม่โดยไม่รู้จักตัวตนของร่างดั้งเดิม หลังจากระดับบ่มเพาะของร่างอวตารบรรลุขึ้นไปถึงจุดหนึ่ง จะสามารถกระตุ้นความทรงจำสืบทอดได้และร่างนั้นก็จะผสานกลับเข้าไปกับร่างดั้งเดิม เต่าแห่งสวรรค์โหดเหี้ยมดังนั้นร่างอวตารของนางจึงจำเป็นต้องโหดเหี้ยมไปด้วย อีกทั้งนางไม่ได้มีร่างอวตารมากมายเหมือนเซียนสตรีรุ่นก่อนๆนางมีแค่ร่างอวตารเก้าคนเท่านั้น นางคาดคำนวณอนาคตไว้ไกลมากจนเลือกดาวเคราะห์สำหรับวางร่างอวตารเอาไว้ผ่านไปไม่รู้กี่พันกี่หมื่นปี อวตารแปดร่างแรกทั้งหมดตื่นขึ้นโดยที่ยังรักษาความบริสุทธิ์ของตนเองเอาไว้ได้ แต่ร่างอวตารที่เก้าบนดาวซูซาคุเกิดเหตุไม่คาดฝันเหตุการณ์อะไรนั้นสตรีชุดชมพูไม่ทราบนัก นางแค่รู้ว่าร่างอวตารที่เก้ามีนามว่าหลิวเหมย และนั่นเป็นต้นเหตุที่ทำให้ศิษย์พี่ต้องเข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนี้